มีสองเคสกรณีใหญ่เมื่อวันที่สิบ,บเอ็ดือนนี้ที่ผ่านมานะครับเรามีการติดตามจับกลุ่มรองู้ว่าเป็นผู้ที่แจงให้ทราบว่าเรามีการป้องกันอย่างไรนะครับยืนยันว่าตำรวจภักสา คุณพาวัน2564นะครับการปฏิบัติในส่วนของการดําเนินงานในความเข้มข้นในการปราบปรามนี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องหลักที่ทางจังหวัดให้ความสำคัญนะครับในการที่จะดาเนินการกับผู้ค้าละเสพติดทางรถพนเก่านมุ่งหน้าความเงินสีเกตยีได้กรบวการตามแล้วก็แจ้งชุดต่างๆซึ่งในที่กําลังแก้ไขปัญหายาเสพติดด้วยชุหมู่บ้านชุมชนเองนะครับก็จะมีกระบวนการที่สําคัญเริ่มงเรงการจัด จะรวมชุดรบรนะครับเฝ้าระวังในพื้นที่ของหมู่บ้านซึ่งช่วงที่ผ่านมาถือว่าเขิ่โมเดลสามารถทําง,งานได้ครับทีนี้เราได้ขยายผลนะครับโครงการนี้ไปต่อเนื่องในทุกอ,อําเภอนะครับแล้วก็โดยเฉพาะในปีนี้ที่เองนะครับทางจังหวัดโดยท่านก็ในวันขับเคลื่อนตังม,มั่นคงผ่านโครงการเขินโมเดลนะครับโดยเราได้ดําเนินการในแปําบลน,นะครับที่มีปัญหาการ วายวายบีเอ็มปุ่มเข้าไปไหมก่อนจดวายชื่อวายนี่ครับนี่ครับแพ็ย์กลิ่นคายนอกเหมือนกันนะแล้วก็กลิ่นยาบ้าในกลิ่นคล้ายช็อกโกแลตอ่อนๆหรือกอยลิข่ากลิ่นยังเหมือนเนี่ยงสามสิบปีที่แล้วกับตอนนี้ยังเหมือนเดิมก็ช่วยช่วยกันเผยนะครับ ม้นตางจากแบบเก่าไงพี่เหลือแค่สองเฉยครับ A V S อะไรนี่นะที่แก้วานจะเล่นตกนี้เนาะเ็นไครับรวมแล้วยาห้าหมนเมตรครับทําไมาตรนนี้ตัวนี้ก็เป็นสามแสเมตรที่เกการเชื่อมพื่อาครับแล้วขยายผล่สองมีนเพื่อนานมีเคื่อนฐาน ơi ơi phải nhìn nữa